คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนําโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจาก เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับแนวทางเลขธูปปู่ให้สามตัวตรงๆนะครับให้เก้า สอง สาม สาม สอง เก้านะครับแนวทางออกเก้า สาม สอง นะครับไปทั้งสาม สองไอ้คิมก็กลับหัวให้ด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมี เหรียญหลวง ปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับ เผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทัง หุรูหุรูสวาหายะสาธุ สาธุสาธุ ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยต่องวดกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็ จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้อง เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตาม กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับงวดที่แล้วปู่ก็ให้เลขลาวพัฒนาเข้าเต็มๆนะครับ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า นะครับ สาม สอง สอง สาม ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่โชคดีสำหรับวันนี้มีคิมนำโชคพลขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ